ตีเลยนะคะ
วันนี้เราไม่ได้ขายอาหาร
<laughs> ค่ะวันนี้ก็มาดูพวกควานนะคะ เราอาบน้ำอาบน้ำเตรียมตัวเข้าบ้านกันนะคะ
อะไรเลย เออ
ตอนเย็นนี้นะคะ
ฮัลโหล
เออแม่ควานก็ไม่ได้ลงคลิปก็หลายวันอยู่ค่ะน้องอิงก็ไม่ค่อยสบายเมื่อวานก็เราก็ไป
ฮัลโหลเชือกนะ อืมอืมฮะ ไปดิ
ฉีดวัคซีนน้องมานะคะ น้องก็ไม่สบายก็เลยไม่ได้อ่าไลฟ์ขายผลไม้นะคะ
มาดิเออ เออ
วันนี้ก็ของดนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์อีกในวันพฤหัสนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในวันพฤหัสค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ก่อนนะ
แม่ควานก็ไม่ได้ทำคลิปก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะไม่ได้ลงคลิป เฮ้ยอีกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนดีลูกนอนดี
พี่ตีก็อาบน้ำนะคะ พี่ตีอาบน้ำ
เดี๋ยว
อ่า
ไปนั่งกัน ไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
น่าอาบไหมด้าอาบน้ำได้ไหม
น้ำหลุดน้ำหลุดเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อืมสบายเลยนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ตี
มามานี่มา เอาไปมามานี่มา เดี๋ยวหลังเลย ได้ไม่ต้องมาเล่นเลยได้ไม่ต้องไล่ได้เลยเล็กอยู่
อาบเสร็จพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ทั้งทั้งคนทั้งช้าง
ถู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 
<laughs> พี่ตีเสียงหน่อยเสียงหน่อยเร็ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ทำเร็วดีครับด้วยเสียงเนี่ยนั่งลูกเลย
ทำด้วยเออ ดังเร็ว
นั่งหน่อย
ดังเร็วไปอ่าสวัสดีนะคะพี่ตีก็สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
บนทุ่งเลย
อันดับบนเดียว
เออเออ
อ้าว ก็จะเป็นช้างที่ขี้อ้อนนะคะขี้เล่น
อืม ไปเล่นกับพ่อไป มาลงดิ มามา เออ เรื่องเออเออ
โอ้โห โอ้ลงแรงมากค่ะ
สาวตู้สู้เพื่อไอ้
น้องอิงก็ไม่ค่อยสบายน้องก็ฉีดวัคซีนก็จะงงเงหน่อยนะคะ ก็เอาไว้กับพี่ชายก็
เดี๋ยว
เป็นธรรมดาของเด็กค่ะ
จะนอนหลับนะตีเลยลุกขึ้นนะ ทางตู้สุเสียเพื่อ เออ มันหายคัน
สบายตัวนะคะ อาบน้ำเสร็จเราก็จะเข้าบ้านค่ะ
เออเดี๋ยวมา เดี๋ยวไหนอิ่มแล้วค่อยเข้าบ้าน หลุดอีกแล้วอ่าไหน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 
กัดสายยางขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเลยนะคะพี่ตีนี่
เดี๋ยว ไปเข้ามาได้พ่อจะเอายาให้กินนะ มานี่มาดูกัน เดี๋ยว อายา บนดิ ไม่ได้เลย ไม่ต้องนอนลงนะพอแล้วพอแล้วเตือนแล้ว อีกละ อีกละ
ชอบนะคะ
มายาเอ๋
กีกีกีเล่นสายยางแล้ว
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดแล้วแล้ว แล้วแล้ว เดี๋ยวถูให้นะเดี๋ยวนะ ไป ไป เอ๊ะ ลุกขึ้นมา
พันดากับโพไอ้ได้หนึ่ง
ฮะ
จอน พันดา ดาก็อยากอาบน้ำ
ไม่ให้ ลุกมาเลยฮะ
นานๆดึงสายยางแล้ว
ตาตา ตาตาพอแล้วมันค่ำแล้ว ได้กินหญ้าลุกเลย ลุกมาเร็ว ไป
ไม่ยอมลุกนะคะไม่อยากลุกเพราะควานบอกว่าลุกลุกพอแล้ว
ไปเร็วเร็วพอเร็ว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 
ไม่ลุกนะคะ
ไปกินยาเร็ว
ไม่เอา ไม่เอาอยากอาบโตจะอาบน้ำ
เร็วหนูเร็ว
หนูอะไรจะตัวใหญ่เท
มามาหนูมาเร็วได้เร็ว เออเออ
เออเออ
เออเออเอาเร็ว ลุกอ่าน เสร็จเลย เออ เอ้ยเต็มบงเต็มบงอ่ะพี่อ่ะ เออผมก็ยัง นี่ป่ะ อ่ะพอแล้วลูก
พอหรือยัง รอแล้วรอแล้ว
พอแล้ว
รอแล้วอ่ะคันหางอีก
พอแล้วเนาะ
หางขาดหมด
จ้า มาลงมาถอยมา มาเร็วมา มาเยอะเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป
นี่ก็เข้าบ้านนะคะ
เอ้ยไม่ต้องวิ่งอ่ะ
อาบน้ำน้องเสร็จนี่จะเป็นที่อาบน้ำของเขาค่ะ
เออ ไปเลยถือไม่ได้ไหมเออ
ตรงนี้ ที่อาบน้ำของตี๋เล็กนะคะ
เออ
ก็อาบเสร็จแล้วก็จะเอาเขาเข้าบ้านนะคะ
เออ เออ ครับเลยเร็วเอ๊ะ
ขับเร็ว ขับเร็ว
สวัสดีครับเร็วเสียงด้วย เอาเร็ว
อ่าสวัสดีครับดังๆน้อย
ดังเลยเร็วครับ
ดังน้อย
เร็วเร็วเฮ้
ว่าอะไร อ่าแพ้หมาเขา <laughs> หยอก หมาก็หยอกช้างนะคะ
ถอยไปนู่นหันหน้ามา มา นี่มามาถอยมา เร็วมา โตดมาเองเล็กลงลงมาถอยมา
เออดาเป็นไร อืมอืมอืม ดา อ๋ออ๋อพี่ตีเตะนะพี่ตีเตะนะ เตะเลยตี
เร็วดูมา ครับเดี๋ยวพ่อจะ
อืมครับ เออไม่เอา
กินข้าวให้น้องกินอะไร
กินตาล
บอกว่าตายหามึงไง เอาเอา
ไม่เอาไม่เอาอยู่นั่นแหละ
เอาเอา อ้าวขอหน่อยขอหน่อยพี่ตีบอกขอหน่อย
ครับ กำลังเก็บมะขามให้พี่ตีหน่อยลูกเอ้ย
โอ้ย ขอหน่อยพี่ตีบอกขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอายาให้
เสียงอีกแล้ว
เอาเลย
เสียงอีกพี่ตี เออเออ เสียงดีนะคะเสียงดี อืม
เมื่อสมคิดจะโทรมาเนี่ย ขอโทษด้วยนะ เตะลืม
โอ้ อ่าแม่ควานก็ลืมบอกนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่เกื้อกูลนะคะ ท่านก็ได้ส่งคะแนนมาผ่านมายังช่องของพี่เป๊ปซี่นะคะ อ่าคะแนนเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็พอให้ได้เป็นค่าเติมน้ำมันนั้นไปหาย่าให้พี่ตี๋เล็กขอบคุณคุณแม่เกื้อกูลมากๆนะคะ
ขอบคุณคุณแม่เกื้อกูลมากครับ
ค่ะ เราก็ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะคะคุณแม่เกื้อกูล
ที่ส่งคะแนนมาให้น้องตีเล็กครับ
อ่าพี่เป๊ปซี่ก็ได้ฝากคะแนนอ่า
ขอบคุณมากครับ ฝากคะแนนมาให้ครับ
เอาคะแนนมาให้แล้วนะคะค่ะ พี่ตี๋เล็กก็ได้รับแล้วนะคะค่ะก็ขอบคุณคุณแม่มาก
ขอบคุณมากครับผม
ๆนะคะ อ่า ที่ท่านเมตตาน้องตี๋เล็กนะคะ
ตีเล่นอะไรอีกเลยอะ
อ่า ตีก็จะเล่นนะเสียงอ่ะเสียงเร็ว
ขอบคุณครับดีลูก
ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
เสียงดีๆด้วย
อ่า ขอบคุณนะคะ ก็ วันนี้คุณแม่สมพิษท่านก็ถามมาว่าวันนี้พี่ตี๋เล็กไลฟ์ขายผลไม้ไหมพี่ตี๋เล็กไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่า
น้องไม่สบายด้วยครับ
อ่า น้องอิงก็ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
น้องเจมส์ก็เขาใช้โทรศัพท์ด้วยวันนี้เขาเรียน
ค่ะ น้องเจมส์ก็เอ่อเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลย เออไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
ติดขัดนิดนึง
<laughs>
ผล
ติดขัดทางเทคนิคนิดนึงค่ะวันนี้ ค่ะ อ่า เราจะมาไลฟ์อีกทีในวันพฤหัสนะคะ
อะไรนะตีนะ
ค่ะก็ขอฝากคุณแม่
ไม่ไม่นอนทับเลย
เอฟ ซี นะคะ
ฮะ
อ่า
ฮะน้องมือ
ช่วยติดตามน้องตี๋เล็กด้วยนะคะ
ฮะอะไรลูก
อ่า พี่ตีเล่นนะคะ จะเป็นช้างที่ขี้อ้อนนะคะขี้เล่นนะคะ
หืม ฮะหืม
ตัวใหญ่
เล่นอะไร
ขี้อ้อนขี้เล่นค่ะ อ่า
หืม
อืม ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิม
หืมมันเป็นไรหืมหืมเป็นไรวะสูงเนี่ย
อ่าบทสูงแล้วบทสูงเร็ว
มัน มันสูงสูงสูงนี่เลยอ่ะเอ้านอนนะห้าอีกเขียฮะหืม
สูงแล้วพี่ตีเร็ว อืมอืม
อ่ะ
หยอกควานนะคะ
ห้าอีกเขียนี่มามาหืมมามานี่มาเอาแล้วล่ะเร็ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
หืมหืม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ่าช่องของน้องตี๋เล็กด้วยนะคะ
บสูง
ค่ะ เราจะมาไลฟ์อีกทีในวันพฤหัสบดีนะคะค่ะ
บังคับเลยดี
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย